สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าเช้า นิสสันอเมร่า คันนี้ติดโค้ดรหัส ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ ขึ้น Exhaust Gas นะ ก็คือมอเตอร์ มอเตอร์ควบคุมระบบ ไอเสีย อยู่ใต้กองตรงนี้ นะ อันนี้เปิดออกมาแล้วชึบไม่ได้ทำให้ดู ถอดง่ายๆนะครับน็อตสองตัวนี้เบอร์สิบ นะขันออก มาดูว่าทำไมมันถึงติด ส่วนใหญ่มันติด เอามาล้างทำความสะอาด นะครับ มืดๆสักหน่อยมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ในนิสสันอเมร่า
ยืนยันนะครับผมกับลำไยไหทองคำ
ไม่ระยะ
ด้วย
ไม่ประมาณหนึ่งแสนกิโลแสนสี่แสนสี่กิโลคันนี้แสนสี่กิโลเอามาดูกัน
ที่เวลาเราจะเจอในเรื่องของ
ชวบเห็นไหมคราบเขม่า
ถ้าเกิดเปิดเจอในเรื่องของธรรมชาติที่ว่ามันหายเครียดได้
อ่ามันจะทำให้
อย่างล่าสุดเนี่ยเปิดเจอนี่เลยอุ้ยเป็นแบบธรรมชาติที่ที่มันมหัศจรรย์มาก
ติด นะ แล้วมันเปิดปิดควบคุมการเปิดปิดไอเสีย
คโย
ดูข้างใน
เป็นดอกไม้เป็นชื่อดอกไม้ดอกสังคโยนะฮะซึ่งดอกสังคโยเนี่ยเขาบอกว่ามีเรียกกัน
นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้าง
นั่นคือดอกโครงกระดูกชื่ออันนี้ชื่อน่ากลัวเกินไป
ล้างทำความสะอาดแล้วก็
ดอกสังคโยดีกว่าดีที่สุดเลยนะฮะที่อยู่ที่ประเทศ
มาดูว่าไฟจะลบไหม
ญี่ปุ่นนะฮะเติบโต
อันนี้ไฟโชว์นะ
บนภูเขาที่มีความชุ่มชื้นคือลักษณะเด่นที่น่าทึ่งมากๆของเขาเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
โอเค